สบายดีพีนอ๊มดสุกูสุกนนพ้อกับกองแรกช่นพี่น้องมานี่มลัเรื่องกมาแล้วเรืที่เมนนเืมอ้พี่น้องมาเลบอกมัายบอกเลียนเวที่รนยันบเปนลือเือชติเทศเลยแม่แม่แมาลันหิ้วเข่าโชคก็มาลันหิ้วเข่าเลย ว่าล่าค้าเแล้วรอติดเขาเรนง่ายๆก็ฝงไม่ได้ขนาดได้บ้านเราด้ร่อนคัร้าหารคาจาอานเครื่องร้ายนี่น้่งไอ้วงดนตรีมาหอดก่อนเลย กบาน,นมาเบิง่งางเครื่องหานาเ่ีมนครับบ้านนาบบ้านอาาองเนกองเว่าจะยังาะทำใช่มก็ร้องหันนะเฮ้เ็นพีร้องนีนะเ้ปัญหาอยู่้องใช้ปัญหาอน้ไทเอาไปไหนะปาข้าวปไปได้เออ <c oughs> ตเงน เช้าเลยวะนะ่บผมกำลัเรือพี่น้องผกลังเลือออโอ้สบายดีสบายดีรถคน่งวะสมคนนี่พรมาลำเลือยังคนหนึ่งทำไมมาหน้าบ่อนอหกคนน้าบ่อานะสังกับหล้าบ่สามพอเามาสมคนยังมาลำลางนี่พน้องเด้อกำลังหันอุ่น กำลังเครื่อมาก่อนรอยชีวิตเครื่องอันเครื่องรับเรื่องรับเรื่องร้อยชีวิตฮะขันละสองคนบอกคอนเสิร์ตพี่น้อง คอนเสิร์ตเหรอลำเลียงสามสิบสิบเพอพ่อพ่อออกแลงฮอ๋อสันจา้า สักอนิจาเหตดตนนี่ครันี่ลืมนำยาลยได้กันเลยฮะเจ็บตนสักอนิจานำเพื่ยกระพะเทานังกล่องมณี

อ๋อมกอนิาแี่น่ะเมื่อก่อนเปดชามปดชามแม่ยังมีผู้จักวางรวยอยู่ด้วยนี่นักเปดชามเป็ดชามผู้ร้านไผเพิ่อนเก๋อทำบุญมันอิถึงเลขเลยเพื่นทีกำลังลืมคก็จัดใหม่ผมมันแสงเลย

นีบอกแต่ขนาดหา,น,าหนังง่นีน่ขนาด้ขนาดแต่ขนาดอืมมาทานอะก็ได้ <_ EN> ดิ่เียนแล้วทามีจารุวนน้าคหานีเคหาวตุมนี เอเตพโมาจันยันตูเทวาจาราธาลาวิจเมียาฆาคณาพนาคาเอทันตาสันติเกยังมุนิวาลวาจันังสาทาโวมสุนันตูธรรมาสาวานนักาโลอาญามภาทันตาอามาชาวันนักาโลอาญามภาทันตาธรรมาสาวานนักาโลอาญามภาทันตาเสียังไงจำในใจแลยที คนน้องเครับหมูคนรลบอแรงไก่เทียนเม่นบอดแบบนี้ไก่เทียนสูตรเลขมื่อตอนแรงจะออกเลขสนคยักษยักษอยักษ์อยักษคืนสองี่หกแปดเก้าเก้าองค์เก้าอนะพี่น้องเนก้าศูนย์บลอ เวทีลำเล่องก็ลังเริ่มเปิดโอ้เวทีลำเล่องวงใไงกันนะเนาะเปิดแล้วเวทีลำเล่องพี่น้องลำเล่องม,ม,มาแล้วหมากตุ<ป>้นคอนปลาลำเต้า กีฬาื้นบ้ลนะนนเลือ์กันยาวนวไปไหนไหนขุดแล้วขุแล้วขอบมงคลหลบแรงครับพี่น้องขุณบ้านพี่น้องรับเรื่องรับเรื่องกำลังเติมอ่ายบข้าใส่ไปบ่งรับเรื่องมาลำลัง้าลำลัง ากลางด้านกลางตามมาในภาคกลางบึงเวท,ทีลำเลียงพี่น้องมะเร็งมาเดอ้อพี่น้องเอง้ยน้อยปังเนาะห่างหายไปประมาณสักสอปีพี่น้องลำเลียงโบเดม่านี่นะเพื่อการประกอบเครื่องห่านคล้าเครื่องมันาลายจนปุ่มีบ้บนลงพี่น้องเอ้ตยตะอีต้นเนาะห่างห่างคล้ายเครื่องมัน มีบนสถานที่ลำเลียงมาแลงกันน้องเขาจิบมาเซียอาหารชไต้ตกคีตมท่านนี้แหละพี่น้องโอ้มาเวที่คือมาก้อนนั่นแหละต่ว่ากายห้างเครื่องตัวแสดงกับชีเตตามมานำลังรังสักกำลังทางเวทีตู่กันไปอะไรกับคนสิบห้านหน้ามเนาะนะขอให้ เปอินพญาแทนเบิ่งนิ่งฟ้าอากาบบ่อยคนทำคนทำหนึ่งเบิดเลยแล้วพี่น้องเลยชิบหาล้านจ้างมาเนาะพี่น้องอ๋อมลลำเลีองเหมืนแรงลำเลียงตกก่อนลำสิงลำใช่ไหมครับมาเบิ่งนน้ำชกเพื่กันพี่น้องเอ้ยบ <ged bubble laugh> <ged> yes ุญบ้านเท่าปีหนึ่ง <puntos> ม <illa> <tube> ิถิเดียวบุญสูตรบ้านเนาะเสียขอบ้านนั่นแหละลำเลีอง มืัอนี้ก็มีการแจกของทานในพี่น้อ,ยอยงเลยแล้วไปเช็ดเรียบร้อยเลยนะแต่ว่ากองแรกก็บรรทัดได้ทายให้เรียบร้อยกับมือเศร้าในก็มีแจกไอ้ซานมพี่น้องกาแฟาแล้วก็ขอบคุณอะไรยังก็พ่อแม่เขากินเบียร์ใช้คเคยเห็นบุตรลอยผู้บ่าวบ่าวทองมากับบุษสาว อ้ไหนผู้ชายทางได้ทองฮะผู้ชายมาที <Tell> ่ยวบ้านได้ธนาว่าโอ้ไปแล้วเขาไปนั่งเล่นห่มอะไรกินเบียร์แล้วแม่ฮะหรอบอได้ผู้ชายก็มีได้ทางหลังบ้านหรผู้ชายก็มีทางหลังบ้านห่วยจากแล้วเอ้ยเขาบอกเขาเป็นผู้ชายฮะผู้ชายมาธนาว่าเห็นโม้โคอยู่นบอผู้ชายนว่า บอนผู้ชายวเตถนาวะทนี่นเออไม่น้องวา,านนเออเอาพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณน้องที่เพิ่พพพนได้มาแจกห้องทานอยู่ในห้องบล็อกของเละเองนอกจากเขาข,ขอใจเด้อที่ช่วยเหลือบ้านเฮาเนาะอามีน้องมียังกับซอยอุดนุนและเขาไปติดตามทั้งช่องพอลูแม่น้ำทิพย์หรือวใบตำรวจสวรรานน้องพี่น้องทางอเมริกาได้พี่น้องอ่ะ าไอ้กำลังใจเดอ้อโอ้ยใชายนนคนในคนมีใจศรัทธาเนาะคเคยช่วยเหลือบ้านของน้าไอ้ปังเฮ้านี้แล้เป็นจอหนำบาดาลพี่น้องใชาได้ให้ยเป็นการเพิ่มประกอบทื่นช่วยเทพืชนี่กพี่น,อน้องเป็นเงินหลายหลายขีดอยู่เด้อพี่น้องเลยตอนแรกกอาจจะโมโหรายละเอียดแต่ว่าเป็นบุญบุญคุณเนาะ,ะนจึงได้การขอบคุณขอบใจแต่ก็ช่วยสุกงีบ้านเฮ้าเนาะเคนมีน้ำใจศรัทธา คุดนำสั่งกอสลา,าเนาะกอสลาให้เพื่อนมีสุขภาพแข็งแรงนะเพื่อนเจริญในหน้าที่การงานจังไดรกับมีสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องไปเบิ่งทางนั้นล้างบ้านพี่น้องกองแล้ววันนี้ก็ได้หลังจากที่ว่าพิธีบุญบ้านไปอยู่ในนี้ก็มีหมู่ครูมาเลดน้ำนาะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลย เงินกระซิงเงียบเงียบมีเพื่อนเจ็ดองอใหม่เพื่อนมืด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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนมามาแต่ซาดีกกทมอตอน์เดนี่มาแต่ปักดดสันเนอะมาแต่ปักสันอันนี้มาแต่ช่างใดก็สบายดีพี่นอ้องมาแต่นางห้อยปัง <laughs> มาแต่นางห้อยปังหงวบซังซันกันโมคู่มาพี่นอ้อง กับผมยังกลิ่นอ๊อกต้มกระดูกให้มูคู่กินก็แบบก็กระดูกก็มักม่วงพี่น้องโอ้ยตายเลี้ยงมูเลี้ยงคู่พี่น้องเพราะว่าสิ่งแกินเบิร์ดเลยดิโอ้ยมีมักม่วงก็เอ็นยังมูก็เลี้ยงบมหยาดดอกจะกอาปลาไปเก็บหอยมากินยูโควิดยูโควิดสมัครแล้วเว้ยสมัครแล้วสมัครแล้วสมัครแล้วอยอาหารกันกินกันไปบรรบ้านบรรเทา นายมนออคนได้คนยุคอเทสนะเขคนเขไปถามมันอยู่สายเราวะอันมึงคือให้มึงไปเก็บหอยน้วโทรศัพท์ใไอโฟนมา่นะอย่างไรด้ยันนี้ไอบีบออันนี้ไอธรรมดาอันนี้มันเปนไอโฟนหรออันนี้ไอโฟนเ p ้ยซ้านิ่อยเขาจะถามว่า มูใหญ่ไหมเนี่ยมิจจะกระเทยอลี่เลยเองมันมูเองมิจจะกระเทยดีเลยแต่แม่เลยกันรุ่นเดียวกันนั่นเนาะมันมันเป็นกระเทยไล่ให้ได้แหละมันถึกมันถึกรุ่นบ่อเอาเอว่าะอ้าวรุ่นเอ้ยจุ๊บไออันจุ๊บไออันนั้นนี่บุบ้านไม่ได้นะใช่ไหมครับพอโอกขอบใจนันทานที่เข้ามาหับส้มบุญบ้านแล้วก็หอมสังซันแล้วก็ทำบุญพี่น้องน้ำกันเด้อมานี่นะ กองและกับมีญยังน้ำมังไบไซท์เฮฟอร์นเนี่บรรดาทานมาโมมาทานนะพี่น้องจงไม่คับแคบแข็งจะเล่นในหน้าที่การงานฝากพี่น้องเหมืนเบาอะไรฝากกดไลค์กดติดตามช่องกองและช anel เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะอ้าวเขขาก็ขอบใจทุกทุกท่านที่เขามาหาชมเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี